สวัสดีครับ ใครจะไปเชื่อครับว่า รบกันมาตั้งนาน ถล่มกันจนราบเป็นหน้ากลอง แต่ล่าสุดกองทัพอิสราเอลกลับออกมายอมรับเองว่าฮามาสยึดกาซาคืนได้แล้ว แถมยังบอกอีกว่าแผนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เอาไม่อยู่ งานนี้อิสราเอลจะเสียหน้าแค่ไหน และโลกจะไปทางไหนต่อ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นร้อนแรงที่กำลังสั่นสะเทือนความมั่นคงของตะวันออกกลาง และอาจกระทบชิ่งมาถึงนโยบายของพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาครับ เราเห็นภาพข่าวกันมาเป็นเดือนๆใช่ไหมครับ เครื่องบินรบถล่ม รถถังวิ่งกันให้วุ่น ฝุ่นตลบไปทั่วกาซา เป้าหมายของอิสราเอลชัดเจนมาก คือต้องการกวาดล้างฮามาสให้สิ้นซาก ไม่ให้เหลืออำนาจปกครอง แหม ใครดูก็คิดว่างานนี้ฮามาสคงไม่รอด แต่โอ้โห พอฝุ่นจางลง ภาพที่เห็นกลับตาลปัตรครับ สิ่งที่คิดว่าจะจบมันกลับไม่จบง่ายๆ เหมือนเราพยายามเอามืออุดน้ำรั่ว อุดตรงนี้ก็ไปโผล่ตรงนั้น สถานการณ์ล่าสุดกลายเป็นว่าฝ่ายที่ถูกไล่ต้อนกำลังจะกลับมาตั้งหลัก และกลับมามีอำนาจเต็มตัวซะอย่างนั้นครับ เข้าสู่เนื้อหาสำคัญกันเลยครับ ล่าสุดมีรายงานที่น่าตกใจมาก ข้อมูลนี้อ้างอิงจากสื่อใหญ่อย่าง Times of India ที่หยิบเอารายงานของช่องทีวีอิสราเอล Channel 13 มารายงานต่อ ระบุชัดเจนเลยครับว่า ตอนนี้ฮามาสได้กลับมาควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของฉนวนกาซาได้อีกครั้งแล้วครับ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ อิสราเอลใช้เวลาหลายเดือนในการโจมตีมุ่งเป้าไปที่ผู้นำระดับสูง หวังตัดหัวงูให้ขาด แต่กลายเป็นว่าฮามาสฟื้นตัวเร็วกว่าที่ใครคาดคิด รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของอิสราเอลหรือ IDF เนี่ยถึงกับต้องรีบเตือนคณะรัฐมนตรีของตัวเองเลยว่าฮามาสกำลังสร้างโครงสร้างการสั่งการและการปกครองขึ้นมาใหม่ และทำได้เร็วมากเสียด้วย ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ทาง IDF หรือกองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลมองว่า แผนการที่วางไว้เดิมมันไม่ได้ผลครับ โดยเฉพาะแผนการปลดอาวุธ หรือ demilitarization ที่นำโดยสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทางอิสราเอลมองว่าแผนนี้ไม่เพียงพอ หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือมันเอาไม่อยู่นั่นเองครับ ข้อมูลนี้มาจากทางสื่ออิสราเอล อย่าง Channel 13 ได้ระบุว่าทางกองทัพได้แนะนำให้รัฐบาลอิสราเอล สร้างแผนปลดอาวุธของตัวเองขึ้นมาใหม่เลย ไม่ต้องรอแผนจากสหรัฐหรือนานาชาติแล้ว เพราะมองว่าข้อเสนอของทรัมป์ยังไม่ตอบโจทย์ความมั่นคงของอิสราเอลได้จริง เหมือนกับว่ายาที่หมอฝรั่งจ่ายมา มันรักษาโรคนี้ไม่หาย อิสราเอลเลยต้องปรุงยาเองครับ
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า การชนะในสมรภูมิรบ ไม่ได้การันตีชัยชนะในการปกครอง มันเหมือนการตัดหญ้าแต่ไม่ถอนราก เผลอแป๊บเดียวพอฝนตกหญ้ามันก็งอกขึ้นมาใหม่ แถมอาจจะรกกว่าเดิม การที่ฮามาสกลับมามีอำนาจทั้งๆที่โดนถล่มหนักขนาดนี้ แสดงให้เห็นว่ารากฐานของพวกเขาหยั่งลึกกว่าที่อิสราเอลประเมินไว้มาก และที่สำคัญแผนของมหาอำนาจอย่างสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็กำลังถูกท้าทายอย่างหนักจากพันธมิตรคนสำคัญอย่างอิสราเอลเองด้วยครับ สรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆอีกครั้งนะครับ 1. สื่อ Times of India และ Channel 13 รายงานตรงกันว่าฮามาสกลับมายึดครองและมีอำนาจในพื้นที่ส่วนใหญ่ของกาซาได้อีกครั้ง แม้จะโดนอิสราเอลโจมตีมานาน 2. กองทัพอิสราเอลหรือ IDF ยอมรับความจริงข้อนี้และเตือนรัฐบาลตัวเองว่าฮามาสฟื้นตัวเร็วกว่าที่คิด และ 3. อิสราเอลมองว่าแผนปลดอาวุธของสหรัฐที่นำโดยประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ work และไม่เข้มข้นพอ จึงเตรียมจะดันแผนของตัวเองขึ้นมาแทนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องเคนคนนี้ต้องขออภัย การรบชนะศัตรูนับหมื่นครั้ง ยังไม่ยิ่งใหญ่เท่าการชนะใจตนเอง และการเข้าใจศัตรูอย่างถ่องแท้ สวัสดีครับ